บ่ต้องย้านดอกว่าน้องสิกลับไปหา คนเราเมื่อหมดเวลา หมดสัญญา หมดใจต่อกัน ในเมื่อหมดฮักแล้ว ก็บ่เป็นหยัง ต่างคนต่างเดิน เฮากะบ่ต้องเผชิญหน้ากันซุมื้อ บ่ต้องฝืนใจ เฮ็ดคือจั่งห่วงใย คำเว้าคำจาเพิ่นน่ะ ลับหลังของน้องแท้ๆ อ้ายบ่แยแส คำเคยสัญญา ว่าสิมีแต่น้อง บ่นอกใจ สิคอยห่วงใย บ่ทันโดนอ้ายก็เปลี่ยนไป นี่ล่ะจั่งว่าพ้อใหม่มักหน้า ก็ลืมคนหลัง คนเคยเติมพลัง บอกว่าสู้ๆ ก้าวไปนำกัน ส่ำนี้ล่ะจ้า